สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Blockade Reboot นะครับ หรือ map เก่าของเขาคือนี่ครับ Blockade Battlefront นะครับ อัปเดตใหม่เลยครับ Sandbox บวกนักวิทยาศาสตร์มาไปกันเลยนะครับ ส่วนผมนี่คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวตัวโหดมั้งนะครับ ตัว Scientist ซี ซี ที วี Man ครับว่าโหดไหมมาไปกันเลยนะครับ เริ่มแรกผมก็ขอ generate code นะครับ โอ้โห delay อีกแล้ว <laughs> เล่น private เนี่ยทำไมมันต้อง delay ไม่เข้าใจเลย อ่ะ Ctrl V นะครับ ตามที่น้องบอก Enter สาม สอง อีหยังวะทำไมมันไม่ไป เฮ้ย โอ้โห โคตร delay มามาอืมดีนะเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ ผมเลยเปิด เออ แล้วส่วนไอ้เพลงอะไรนะ Titan Speaker เวอร์ชันโถส้วมสีแดงๆนะครับ ผมเจอเนี่ยผมจะปิดเสียงนะครับ มันติดลิขสิทธิ์ไอ้เพลงนี้ อ่ะ มาเลยครับ Scientist ซี ซี ที วี Man นะครับ ถ้าน้องอยากได้น้องจะต้องปลดล็อก quest ตัวนี้ก่อนนะครับนี่ ตัวนี้ครับนี่ Engineer ปลดล็อกให้ได้นะครับ น่าจะเขาแก้แล้วนะ เห็นเขาว่ากันนะ เท่าที่ผมเล่นเมื่อวานกับวันนี้นิดนึงนะครับ อ่ะ แล้วถ้าน้องอยากได้ตัวนี้นะครับ น้องมาคุยตรงนี้ครับนี่ Talk นะครับ กด E แล้วน้องก็เลือกเลยครับ อัปเกรด Silent อะไร Cylinder Cylinder ออกเสียงผิดขออภัยนะครับนี่ quest มันก็จะบอกตื้อๆแบบนี้นะครับ ต้องทำ quest อันนี้เช่นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างบางอันนะครับ เช่น ใช้ Common Cylinder ซี ซี ที วี แล้วก็เป็นเจ้าของ ซี ซี ที วี Center Cylinder มั้ง แล้วก็ โอ ซี ดี Cylinder นะครับ แล้วก็เป๊ะแล้วก็เล่นไอ้ skill master เหมือนเขาเรียกอะไร skill วิชาเหรอจนถึงเลเวล สี่สิบ นะครับ โอ้โห แค่ผมเห็นตรงนี้นะ โคตรนาน แล้วก็เป็นเจ้าของ Master Big ที วี นะครับ แล้วก็จะต้องใช้ตัวนี้จนถึงเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ เลเวลตัวนี้คือเป็น Mastery นะครับ ต้องถึงเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ แล้วต่อไปไอ้ตัวนี้แหละครับ โคตรจะนานเลยครับ ผมได้ลองไปหาแฟลชไดรฟ์ในโหมดเขาเรียกอะไรผมไม่ได้ ผมจะไม่อัดไฮไลท์ตรงนี้มาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ครับ ก็เลยไม่เอามาครับ ไอ้โหมด Boss Run นะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งไอ้โหมด Boss Run นี่ใช่ Boss Run แบบไม่แน่ใจ ไอ้โหมดที่เราเข้าไปสร้างห้อง private นะครับ ห้องนั้นแหละ ผมไม่กดให้ดูนะ น้องๆจะน่าจะเข้าใจกันละ มันไม่ให้ครับ ไอ้อยู่มันถ้าจำไม่ผิด มันจะมีตัวที่ drop นะครับ มี จี วี สาม แล้วก็มีตัว เอส ทู ไม่แน่ใจนะครับ ผมไปดู สรุปกับ Discord มานะครับ ช่องของดิจิมานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ฟังเข้ามานะครับ แล้วก็ Discord นะครับ เห็นเขาบอกว่าต้องไปหาประมาณนี้แหละ มันมีหลายตัวที่ drop นะ มันก็ว่ามันไม่ให้นะครับ ผมว่าไอ้ผู้พัฒนานี่น่าจะตั้งใจทำออกมาขายนะครับ เปอร์เซ็นต์การ drop อย่าไปเชื่อนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วู้ให้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยเฉพาะไอ้คีย์การ์ดนี่ผมไม่ได้ ผมก็เลิกทำเลยครับ เล่นเมื่อวานมันไม่ได้ครับ ผมก็ไม่เล่นละ ไม่ใช่ผมไม่ไม่หาแล้ว ผมก็ตัดสินใจซื้อทันทีนะครับ อ่ะ กดออกไงวะเนี่ย เอาไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากดออก quest มาได้ โอ้ ต้องถอยมานะครับมาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน Robux นะครับ จะขาย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ไม่ขายให้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนั้นแหละ ต้องคุยตัวนั้น แล้วน้องก็ทำ quest ให้ได้นะครับ ขอให้มีความโชคดีในการทำ quest นะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิวตัว Scientist ซี ซี ที วี Man ครับว่าโหดไหมมาไปกันเลยนะครับ อ้อ มันจะมีโค้ดแจกนะครับ อันนี้ผมก็ต้องยกเครดิตให้ช่องดิจินะครับ เป็นช่องฝรั่งนะครับที่เขาทำ map พวก Skibidi ล้วนเลยนะครับ นอกจากเป็น <laughs> ทำล้วนเลยเลย ผมดูช่องเขาก็โค้ดเขาจะมีตัวนี้เลยครับ ผมได้เติมไปแล้วนะครับ เติมไปเมื่อวานนะครับ ก็ดันลืมตัดให้ดูนะครับ ลืมอัดไปกดเล่นๆ มันเติมเข้าไปแล้วนะครับ โค้ดที่หนึ่งไม่รู้หมดเวลาหรือยังนะครับ ก็คือ let read ไม่ใช่ let me นะครับ redeem re re อย่างนี้นะครับ ผมจะพิมพ์สาธิตให้ดูนะครับ redeem อย่างนี้ครับ แล้วก็ scientist นะครับ S C I E N T I S T ถ้าสะกดถูกนะครับ มันก็จะได้มา ห้าร้อย นะครับ ถ้าพิมพ์สะกดถูกนะ แล้วตัวต่อไปนะครับ ก็เครื่องหมายตกใจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ re แล้วก็ deem นะครับ E E M แล้วก็ sandbox นะครับ เป็นโหมด sandbox นั่นเอง ก็คือ S A N D B O X นะครับปึ๊บนี่ แล้วก็จะได้มา ห้าร้อย นะครับ อ่า อันนี้ผมเติมไปแล้วนะครับ ไม่รู้โค้ดมันบั๊กหรืออะไรหรือเปล่าครับ ถ้าวันนี้ลองเติมดูนะครับ หรือหมดอายุไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ พอหมดเรื่องโค้ดแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะไปสาธิตให้ดูนะครับ ในโหมด Sandbox นะครับ อ่า เดี๋ยวกดก่อน อ่า โอเค มาละ ตัว ตัวเอไหนล่ะ อ๋อ แล้วมีตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือยังไม่กลับมาเล่น มีตัวหนึ่งที่แบบว่าไม่ต้องผ่าน quest แล้วครับ คือตัวนี้นะ เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลย นี่ limited นะครับ แต่ก่อนมันช่วงกิจกรรมก็ต้องทำ quest นะครับ ผมซื้อเลย อู้สองพันห้าร้อยเลยเหรอ ช่วงนี้หมดคูณสองแล้วอ่ะเดี๋ยวกดซื้อก่อนนะเห็นไหมได้มาแล้ว ผมไม่เรียกมานะ ไอตัวนี้เสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ใช้ตัวนี้ดีกว่ากำลังทำ quest Titan อัปเกรด Cameraman นะครับไม่รู้จะได้ชาติไหนนะครับอ่ะมาไปเลยครับเดี๋ยวผมเช็คตัวแป๊บนึง character ก่อนนะครับ นี่ครับ Scientist ซี ซี ที วี Man อ่ามาละ เดี๋ยวเช็คตัวไททันก่อนแต่ผมก็ไม่แปลงอยู่ดีครับ เอาตัวนี้ดีกว่าชอบครับเป็นพิเศษ Projector ที วี Man เออมาไปดูกันครับ มาเดี๋ยวผมพิมพ์โหมด Sandbox ก่อนนะครับปึ๊บ เออ S A N D ทำไมกลายเป็นตัวใหญ่ล่ะน่าจะได้มั้งปึ๊บ ฮะ ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ได้นะเอาไปกด shift lock โอ้ย ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าผม อัดแบบสดๆให้ดูเลยนะครับ Sand S A N D B O X เออมา มาไปกันเลยครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันโหดไหมนะครับ Ready เออป้าป้า ป้ามาดู skill เขานะครับว่าโหดไหม skill แรกก่อนอื่นเดี๋ยวผมกด เงิน Infinity ก่อนนะครับนี่ Infinity ปุ๊บ แล้วก็เอา Friendly ก่อนนะครับมันจะได้ไม่ตีผมนะครับแล้วก็โหมด God ก่อนครับเพื่อความชัวร์ เออ delay หนึ่งวิ day ละอ่านี่จะได้เห็นชัดๆโหมดกลางวันเลย เอาตัวไหนเป็นนายแบบดีครับเอา Skibidi Dom Dom เยอะๆนะครับอ่าตัว G-Man แล้วกันนะ G-Man spawn มาก่อน ไปอยู่ไหนล่ะเพื่อน เอา delay อีกแล้วเลย เออหลังๆนี่ map มันก็ค่อนข้าง delay แล้วก็ bug เยอะนะครับโอ้โหมาสักทีไปอยู่ไกลไกล อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวผม ไปอยู่ใกล้ก่อนนะครับ ดีเย็ดเย็ดหมื่นห้าโอ้ไม่น่าพอนะครับ กด controller ก่อนเพื่อวิ่งเร็วนะครับมา ไปดูเลยนะครับ skill แรก skill แรกของเขานะครับ โอ้โหเออพอดีเลยสองตัว ผมจะสาธิต skill ที่มัน damage แรงก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยครับถ้าเราสมมุติเราเล่นใน map ใช่ไหมครับ เราเงินเยอะแล้วครับเราก็กดที่ร้านค้านะครับไม่ใช่ร้านค้าดิ เราไปตรงที่ที่เฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วกด shop ปุ๊บแล้วเราก็กดซื้อตัวนี้นะครับ skill ยู พี จี นะครับนี่กดตรงนี้ปุ๊บ ก่อนที่เราจะปลดล็อกนะครับวิธีปลดล็อกเนี่ยเวลาเราเล่นใช่ไหมครับเราจะต้องปลดล็อกเรื่อยๆก่อนนะครับนี่มันจะให้ปลดตัวนี้ก่อนนะครับมันจะกดข้ามไม่ได้นะอันนี้ผมได้ทดลองเล่นแล้วในโหมดปกตินะครับ กดนี้ก่อนปุ๊บเห็นไหมครับ หนึ่งพัน พี เอ๊ใช้ตังค์ หนึ่งพัน นะครับนี่ชื่อ skill Orbital Precision Stay ต่อไปนะครับ Orbital หนึ่งพันห้าร้อย นะครับใช้ตังค์ หนึ่งพันห้าร้อย Orbital Laser นะครับ ทำไมไม่กดโอ้ย delay แล้ว map มัน lag ครับมันแปลกจริงเลย อ่าต่อไปนะครับ Orbital Strike สองพัน มันทำไมบอกมาอุ้ย ชักหัวร้อนนะครับ กดไม่มา แล้ว skill ต่อไป อันนี้ปลดล็อกหุ่น mech นะครับ mech mecha ครับฉลามไม่ใช่ละ หุ่นยนต์แล้วกัน นี่ใช้ตังค์หนึ่งพันนะครับอ่าเมื่อเราปลดล็อกเสร็จใช่ไหมครับ ปิดไป คราวนี้วิธีใช้นะครับ ถ้าสมมติเราปลดล็อก skill เสร็จแล้วใช่ไหม อ่าเราก็กด Q นะครับ ถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์นะ กด Q ปุ๊บ ยังยังไม่มาอีก ยัง โอ้โหมัน delay ครับขอไป นี่มันจะขึ้น key key แบบนี้ครับ ลงลงซ้ายขวาหน้าหลังหน้าหลังสี่เหลี่ยมสตาร์ทโอ้โห น้องเขารู้อายุผมหมด <laughs> Contra Strike นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ Contra Strike Contra เกม Contra ครับ skill ที่แรงที่สุดถ้าผมจะไม่ผิดคือไอ้ตัวนี้นะ Orbital Strike นะครับผมจะกดให้ดูก่อนนะครับมา skill นี้นะครับ เราก็เพียงแค่กดนี่นะครับ เคลื่อนไหวเลยบนก่อนก็คือ W ปุ๊บ ขวา D ลงลงหนึ่ง สอง สาม สามครั้งนะครับปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่ได้ไหมครับ ลูกบอลเกงจิ มาไปดูกันนะครับ กดวิ่งเร็วก่อน คอยดูนะครับ ป้า พิว คอยดูนะครับว่าลดเท่าไหร่ นี่เรียกมาแล้วครับ ดาวเทียม ตูมโอ้โห ลดไป ห้าพัน ครับ <laughs> damage ห้าพัน skill เมื่อกี้นะครับเป็นยังไงบ้างอ่าต่อไปนะครับกด Q แล้วก็ Optical Orbital Laser นะครับมาเหมือนเดิมครับ D S W D S นี่ได้มานะครับ ต่อไปก็เลเซอร์นะครับคอยดู อ่านี่ครับดู skill เขานะความแรงเขา damage ของเขานี่น่าจะ ไม่รู้ bug หรือเปล่านะครับบางทีผมดูมัน ห้าพัน เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ อันนี้คือมันทดลองครับจากเลือดหมื่นหนึ่งดูซิว่าจะอยู่เท่าไหร่ ห้าพันไหม ไม่ใช่ห้าพัน แปดพันมันต้องเหลือ สองพัน นะครับคอยดูนะครับ นี่ก็จะให้ดูกันยาวๆครับเพื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังทำ quest อยู่หรือจะซื้อตัวนี้แบบใช้ตัง Robux นะครับ เหลือสองพันไหมไม่ใช่ละ เฮ้ยหมื่นหนึ่งเลยเหรอ วู้ โอ พี อยู่นะนี่ skill นี้แต่ก็อย่าได้ปลานะครับ เพื่อนเพื่อนเหนื่อยอ่ะอ่าต่อไปนะครับเหลือ skill ไหน กด Q ปึ๊บ เวลาเรากดใช้ iPad นะครับเราก็จะเดินช้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนกด controller นะครับ ต่อไป skill สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ skill ปึ๊บนี่เป็นตัวหน้าครับ Orbital Position Style นะครับกด ขวาขวาบนครับอืมคอยดู damage เขานะครับเลือดหมื่นห้า เฮ้ยคอยดูนะครับ ดมยืดยืดนี่เอาแบบนี้ดีกว่ามุมมองนี้น้องจะได้เห็นซัดๆนะครับตูม ลดเท่าไหร่วะนะ สามพันห้าเหรอ สองพันห้าเอง สองพันห้าหรือสามพันห้านะโอ้มองไม่ทันนะครับ damage พันห้าอ๋ออันนี้ damage พันห้าครับโอ้โหรวม ลบเลขผิดอีกอายขี้หน้าจริงเออขับไกลไกลขี้หน้าอ่ะ กดผิดเอ้า ต่อไปก็อันนั้นก็เรียกหุ่น mech นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกให้ดูนะ ก็ซ้ายลงขวาขึ้น ซ้ายลงลงครับเอ้ย ไหนละหุ่นครับ หุ่นครับ ยังไม่มาอีก เอ้ยคอปเตอร์เอ้า อ๋อมันต้องปาหินก่อน อันนี้ผมจะใช้มุมมองนี้นะครับเพื่อน้องจะได้เห็นเอ้า โอ้โหมันแหลกครับมาแล้ว เออมีเสียงคอปเตอร์โอ้โห อันนี้มัน Dark Driver นี่หว่า เอ้าหายไปไหนอ่ะเฮ้ย เอ้า โอ้ย bug bug เดี๋ยวผมจะเอาไฮไลท์ที่ผมเรียก เฮลิคอปเตอร์ในที่แบบเล่นโหมดปกติมาให้ดูแล้วกันครับนี่ครับ อ่าตัดมาให้ดูเลยนะครับนี่ราคาซื้อนะครับ โอ้โห มันจะเป็น skill นะครับนี่อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับนี่กดปั๊บก็จะได้นะครับจากนั้น เราจะต้องกดเรียกไม่ใช่เรียกสิกดใช้ iPad นะครับโดยการที่กด Q ครับนี่มาละ แล้วเราก็กดรหัสครับซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงลงนะครับนี่ พอกดปั๊บเราก็จะได้ลูกบอลเกงจีมาครับสีฟ้าจากนั้น เพียงแค่ปาเราก็จะได้หุ่นยนต์สุดเท่ที่แสนจะ slower เฮ้ย slowing เอ้ยไม่ใช่ โคตรช้านะ มาใช้นะครับ ไม่รู้จะทำช้าไปเพื่ออะไรนะครับโอ้โหแต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับหุ่นจะมีความถึกพอสมควรนะครับ รองรับ damage ได้พอสมควรนะครับแต่ก็ตายอยู่ดีครับเพราะมันช้าครับ ดนตรีเรื่อยๆก็ตาย นี่ครับมาแล้วกด E ก็ขึ้นนะครับ นี่ครับ ข้อดีของใช้หุ่นนะครับจะมีปืนเขาเรียกอะไรปืน ยู พี เอส ป่ะไอ้สีฟ้านะครับด้านซ้ายอ่ะแล้วก็มีปืนหนึ่งเป็นปืนกลนะครับ แล้วอีกปืนหนึ่งเหมือนปืนลูกดอก <laughs> เรียกว่าเสียของนี่ยิงหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตรงที่ผมใช้ให้ดูนะ นี่ดูนะครับ โป้งอันนี้คือกด E นะครับ <laughs> เราเพียงแค่ชี้เป้าแล้วเรากด E ไปเฉยนะครับเมาส์ไม่ต้องคลิกนะครับ อันนี้อันนี้คือเป็นตอนที่ผมกำลังงมอยู่นะครับเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะเป็นปุ่ม R กับ T นะครับ R ถ้าจำไม่ผิดเป็นแบบใช้สตันนะครับ สรุปเลยนะครับก็คือปืน มันจะเป็นสีฟ้าสองชนิด stun แล้วก็แบบยิงธรรมดาครับยิงแบบปลดล็อกพวก Titan Speaker ติดเชื้ออะไรประมาณนี้ อีกปืนหนึ่งก็ปืนปั้ง <laughs> cooldown แป๊บเดียวครับ กด E แค่นั้นแหละ สรุปรีวิวที่ผมใช้แล้วประทับใจมากเลยนะครับถึกครับ นอกนั้นติดลบครับ ตัว ไม่ได้แบบ ผมขอแค่ speed เร็วหน่อยได้ไหม จะช้าไปไหน มันช้าเกินไป นี่แหละครับ คะแนนเต็มสิบ ให้ห้าครับ <laughs> นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ น้องๆก็ตัดสินใจเอานะครับว่าควรทำหรือไม่ควรทำควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับ ผมแนะนำถ้าน้องไม่รีบน้องก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเร่งก็ได้ เพราะว่า ในอนาคตนี่พวกตัวต่างๆ เรามีความจำเป็นที่จะต้องมีทุกตัวนะครับ อันนี้ผมเดาแนวทางการ ทำของผู้พัฒนานะครับ เพราะว่าเขาจะแบบนี้แหละ step แบบนี้แหละ <laughs> มันบางทีมันจะไม่มีตัวที่แบบขายอย่างเดียวครับ บางทีต้องทำ quest นะครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ เออ ส่วนใครถูกใจตัวนี้กาขนาดไหน คอมเมนต์แนะนำหน่อยนะครับ ผมนี่ ลุกขึ้นเลยครับ ลุกขึ้นอยากจะเอาตังค์ Roblox คืนเลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ